มาจ้าพี่น้องจ้ากินตำซั่วจ้าตำซั่วผักบุ้งภาษาโคราช นี่ มาดูจ้าเด้อ มามาจ้าพี่น้องจ้ามากินตำซั่วกับสาวโคราชตำซั่วผักบุ้งแซ่บแซ่บพี่น้อง ผักแก้มก็ไม่มีอะไรมากจ้ะสลัด ผักดองจ้ะพี่น้องจ้าหอมดองกะหล่ำดองพึ่งดองเซ็ตพอพี่น้อง มาเด้อจ้าเด้อมากินกับสาวโคราชแซ่บๆยั่วๆเลยจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องวันนี้พบกับสาวโคราชสวีเดนสาวโคราชกินแซ่บตามเคยเด้อจ้าเด้อวันนี้สาวโคราชก็พามากินตำซั่วผักบุ้งพี่น้อง แก้มผักชะอมหอมๆมีเท่านี้เลยจ้ะแล้วก็หอมหอมดองกะหล่ำดองดองเองจ้ะพี่น้องจ้านี่ หอมห่วยเลยพี่น้องหอมทั่วบ้านเลยจ้ะ กะหล่ำดองหอมดองเนาะพี่น้อง น้ำหอมนี่อร่อยมาก ผักไม่มีอะไรมากจ้ะเพราะว่าไม่ได้ไปตลาดเนาะพี่น้องจ้า สุขสันต์วันหยุดวันเสาร์เนาะพี่น้องมาเด้อจ้าเด้อไม่ร้องรำทำเพลงแล้วจ้ะมากินกับสาวโคราช <laughs> น้ำลายไหลแล้วขออนุญาตใช้มือคือเก่าพี่น้องนี่ น้ำลายแตกจ้ะ นี่มาเด้อ หอมดอง ผักบุ้งจะเน่าแล้ว ชะอมพี่น้อง แซ่บมาก นัวจ้ะ เผ็ดเด้อจ้ะพี่น้อง สีสันดูไม่ค่อยสวยจ้ะ แต่เผ็ดมาก พริกแห้ง20 เม็ดจ้ะ พริกสด10 เม็ด ใส่หลายไม่ได้เพราะไม่ต้องเปลือง สั่งพริกมา2 กิโลนี่พริกยังไม่เขามาให้เลยจ้าพี่น้อง หอมดองอร่อยมาก กินไม่สุภาพก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้าพี่น้อง อร่อยหลาย <laughs> กินไปท้องร้องไปพี่น้อง อาหารเช้าสาวโคราช เพิ่งตื่น นอนโซฟาเมื่อคืน <laughs> น้ำหอม สดก่อนเด้อ น้ำหอมดองอร่อย แซ่บมากพี่น้อง เขาให้รีบกินมาพี่น้อง มันจะพาไปอีเกีย <laughs> จะพาไปอีเกียไปดูผ้าปูที่นอนพ่อพี่น้อง กินแบบประหยัดมากพ่อพี่น้องเอ้ยชะอม หอมดองนี่ก็ดอง เราใส่ตู้เย็นไว้หอมทั่วบ้าน <laughs> ฝรั่งเขาเหม็นกัน <laughs> เผ็ดพ่อพี่น้อง สิ้นละ ท้องนี่กุกกักกุกกัก <laughs> กินคนเดียวเนาะพี่น้อง ใช้มือนี่แหละแซ่บ ไม่มีใครมากินด้วยหรอกจ้ะ <laughs> เผ็ด เสียงท้องร้อง แซ่บๆกับสาวโคราชเด้อพ่อพี่น้อง เผ็ด ส้มตำต้องเผ็ดพี่น้อง เผ็ดแซ่บๆ อยากกินผัดผักบุ้งมาก เหลือเท่านี้อะจ้ะพ่อพี่น้อง ไม่ได้ไปร้านไทยเลยจ้ะ เผ็ดพ่อพี่น้องเอ้ย ของเผ็ดต้องอร่อย ซดน้ำก่อน <laughs> น้ำหอมดองด้วยจ้ะ สุดยอด สดแบบโคกๆ <laughs> อร่อย เผ็ดแซ่บ อ๋อ <laughs> อร่อยพ่อพี่น้อง แซ่บเวอร์ แต่เช้าเพื่อนก็มาเล่นบ้าน ไล่แม่มานั่งกินนี่ ไม่ให้แม่กินเพื่อน มีเพื่อนมาเล่นบ้าน <laughs> ที่เหลือจะเล็มนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้สาวโคราชขอลาไปก่อนจ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีมิตรชัยทุกท่านจ้า